มาจ้ะเพื่อนๆวันนี้กินข้าวหมูแดง เอ้ย อันนี้อะไรนะ บะหมี่พูดผิดหมูแดงอยู่นี่ อันนี้พิเศษสี่สิบ สี่สิบบาทจ้ะเพื่อนๆได้เยอะได้เยอะมากเลย กลับมาจากขายขนมจีนกับมากินบะหมี่จ้ะขี้เกียจทำกับข้าว เหนื่อย ขายของดีจ้าเพื่อน ขายดีดี นั่งรอลูกค้าจน เจ็บก้นมาแล้วจ้า มากินบะหมี่กันจ้ะ โอ้ชามมันเล็กไปเปล่าวะเนี่ย มาเพื่อนๆมากินบะหมี่กันจ้ะ นี่พิเศษนะ ได้เยอะมากเลยสี่สิบ ไปขายของขายขนมจีนเก้าวันจ้ะ หยุดยาวเก้าวันก็ขายเก้าวัน โห เงียบมาก เงียบก็ต้องขายจ้ะ สู้ มากินบะหมี่กันดีกว่าจ้ะ ไม่น่าจะหมด อร่อยจ้ะ สำหรับที่นี่ก็แค่นี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยว
อะไร
พูดไม่ออก
อะไร
กินเสร็จแล้วก็ มาเอาขนมจีนใส่ถุงจ้ะ วันนี้น้องชายเขา เหมาไปเลี้ยงใครไม่รู้จ้ะห้าสิบชุดก็เดี๋ยวก็ใส่อันนี้อันนี้ตะกร้าละสิบโลจ้ะ เดี๋ยวใส่ใส่ถุงไว้ก่อน ตอนเช้าก็ตักน้ำยา ห้าสิบถุง สำหรับแค่นี้ก็แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ